สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆกับผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาใส่เบ็ด วันนี้เรามาลอง เบ็ดเหยื่อไส้เดือนกันครับว่าสิเป็นจังไดเนาะ ก็วันนี้ผมเอาเบ็ดมาหาสิบหลัง ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ แบบเสียบเลยครับมองได้น้ำมันเลิกผมสิว่างไปเลย ผมสิว่างไปน้ำปลาเลย เพราะว่าเบ็ดเบ็ดเห่าอ่ะ คันมันเหี่ยวแล้วก็สายมันก็เหี่ยวครับพี่น้องผมเบ็ดสายเหี่ยว ใส่คล้ายๆเบ็ดป้อมเบ็ดโฟม มองน้ำปลาน้ำลึกๆก็สิใส่น้ำลึกน้ำตื้นนะครับพี่น้อง สลับสลับกันไป ผมวางไปเลย ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิ ล่าไปโดยตะเวนกำลังตกดินนี่แหละครับ เดี๋ยวสิใส่เบ็ดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวยังถามมาลุ้นผลงานครับว่าสิเป็นจังได หญ้าหลายพี่น้อง เบ็ดจุ่มน้ำ ปลาไปแล้วพี่น้อง โอ้ คอพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ตาย นี่ปลาเข็งตัวนี้ เข็งตัวใหญ่พี่น้อง มาคูป่า เบ็ดหัวซักแนวนี้มีรุ่นนะครับพี่น้องนี่ เบ็ดหัวซักเขาวางไว้หัวซักลงแนวนี้ มีรุ่น โอ้โหนะครับผมปลาดุก ปลาดุกตัวงามเลยพี่น้องโอ้ยเนาะ สวย ดุกงามๆเลย อ้วนตับเลยปลาดุก นี่มีรุ่น รุ่นอยู่นะ รุ่นแต่โบมิโต พี่น้องปลาดุกไง ปลาทูตัวนี้ ตัวใหญ่เลย โอ้ย ปลาดุก ใหญ่ๆเลยพี่น้อง สวยๆ หลังนี้ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ว่าปลาดุก ไอ้ โอ้ยปลาดุก ตัวงามๆพี่น้องเนอะ นะ อืมใหญ่เลย อืม โอ้ย อืมเขาก็ตาย ปลาดุกตัวใหญ่พี่น้อง ยังสดใหม่อยู่ โอ้ย ดงปลาดุกตัวนี้ เป็นไง เงียบครับ หลังนี้ไม่ดึงนะพี่น้องหลังนี้ไม่ดึง เบิ่งหลังนี้กัน ดึงอยู่บ่มีโต โอ้พี่น้องปลาดุกใหญ่อีกแล้ว มึงครับผม พี่น้องมึงปลาดุกโอ้ เอา นี่ครับผม โอ้ปลาดุกไหมตรงงามแต่พี่น้อง ปลาดุกไหม ตรงงามแท้มึงครับพี่น้อง เก็บ เก็บก่อนครับเก็บก่อน โอ้ย ถือครับ นี่หลังเป็นจังได หลังนี้ปลาดุกครับ แต่ว่า ตัวบ่ใหญ่ครับ หลังนี้หอยกัด ถือกัดครับ มีรุ่นครับหลังนี้ได้ มีรุ่นหญ้า เป็นหญ้า โอ้ยหลังนี้ก็ปลาดุกได้พี่น้อง อืม นี่ครับผม ปลาดุกก็ตัวงามเลย นั่งนี่ นี่ เบิ่งครับพี่น้องบอกหอยมากัดมัน ตัวนี้ยังสดใหม่เลยเออดงปลาดุกพี่น้อง อ้ายหลังนี่ ปาดพี่น้อง ปลาดุกใหญ่อีกแล้ว โอ้ยบานบ่ถือพี่น้องมึงตัวนี้ ปาด น่าจะมีสองขีดรุ่นใหญ่ ดุบดาวดุบดาวพี่น้องเอ้ยนะ จะสะอ่อนบ่พี่น้องดุกใหญ่ ดุกใหญ่ เดี๋ยว เบิ่งก่อนน่าจะกินเลิกอยู่พี่น้อง ปาดโตไหม ตัวงามแต่พี่น้อง ดงปลาดุกอ้วนตับเลยพี่น้องตัวนี้ โตปลาดุกมาพี่เด้อ เอาพี่น้อง สวยๆเก็บกันครับ เป็นตะยูเด้อ พันหญ้าลมอ่อมเลยครับ เบิ่งกันครับผมปลายัง <laughs> อยู่บ่ ปลาไหลคือพัน บ่อยู่อีหลี มันเนี่ยบ่อยู่ครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮาโอ้โหเบิ่งพี่น้องเบิ่งปลาดุกนะ ปลาดุกเบิ่งเทียบกับมือปลาดุกแบบ ใหญ่อ้วนแห้งครับพี่น้องนี่ สามตัวใหญ่เลยนี่ครับผมเดี๋ยวปลาดุกเจ็ดตัวดิพี่น้อง กันนี่พวกปลาคอ พี่น้องตู้ตัวปลาดุกไหม โอ้หนักอึ้งตึงครับพี่น้อง อาสิเป็นโลอยู่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปสิไม่ยังกระทารุนทาเบิ้งน้ำกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ